เอาเลยครับ เอาเลยครับ ผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER เนาะวันนี้ก็อยู่เกม Garena ROV นี่ครับตอนนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเกมนี่ครับ วันนี้เนี่ยจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ ROV ที่กำลังจะมาใหม่นะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้ค่อนข้างจะดีสำหรับสายฟรีแล้วนี่ครับ เพราะกิจกรรมนี้ค่อนข้างจะแจกแบบ skin แบบพรีเมียมเลยก็ว่าได้นะฮะ เพราะว่า skin นี้ค่อนข้างจะ จากที่ผมดูมานะครับ ค่อนข้างจะแบบว่าดีมากเลยทีเดียว นะฮะ โอเคนะครับ ก็ ก่อนที่เราจะไปดูว่าจะแจก skin ไหนนะฮะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนี้ครับเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง ตัวอ่า skin ที่จะแจกกันเลยนะฮะ skin ที่จะแจกก็จะเป็น skin Arctic Soldier Mortos นี่แล้วก็เป็น skin ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่ ROV Thank you Party นะฮะ ก็คือ สาม ปี ROV นี่เองนะครับ ครบรอบ สาม ปีนะครับ ก็เลยจะแจก skin นี้นะครับสำหรับ skin นี้ค่อนข้างจะมีการเปลี่ยน เอฟเฟกต์ skill ค่อนข้าง เยอะเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่ skill แรกจนถึง skill สาม เลยก็ว่าได้นะฮะ ตัวเลยว่าเพราะว่ารูปแบบ skin เนี่ยก็ค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับสำหรับ skin นี้ในระยะเวลากิจกรรมเนี่ยจะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ แปด ธันวา นะฮะ ก็ไม่นานนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ วัน ยี่สิบเจ็ด นะฮะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอนะครับ trailer นะฮะ ตัวละครกันเลยดีกว่าว่ามันจะสวยงามสักแค่ไหนนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย
Courage, my friend, courage. Holy splendor!
Legendary! Double!
Legendary! Double kill!
อ่าก็เป็นยังไงบ้างสำหรับ skin Arctic Soldier Mortos นี่นะครับเขาเป็น skin ที่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็เหมาะสำหรับสายฟรีนี่ครับ ส่วนมากเนี่ย ROV จะไม่ค่อยได้แจกในวันครบรอบเนาะ เพราะว่ามันมี skill skin ในวันครบรอบนี่ฮะก็จะเป็น skin ไมโอเลตแล้วก็ skin อย่างวิสนี่นะแต่ว่า Mortos นี่เขาได้แจกมานะก็ถือว่าดีอยู่เหมือนกันนะสำหรับ skin นี้นะครับ โอเคแล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เพราะว่ามาพูดถึงกิจกรรมอ่าใหม่ๆกิจกรรมดีๆสำหรับสายฟรีแล้วกันนะฮะโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้เนาะน่าจบเพียงเท่านี้เท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวเล่นเกมหรือว่าการ อ่าเล่นเกมอะไรนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมก่อน สวัสดีครับผม